วิญญาณที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่ประสบการณ์ขณะที่ท่านเดินธุดงค์นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องราวของวิญญาณของบุคคลผู้หนึ่ง ซึ่งตายไปแล้ว แต่ทว่าก็ยังคงวนเวียนและคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างโลกมนุษย์และโลกของวิญญาณ แต่ด้วยอำนาจแห่งโมหะ ก็คือยังหลงอยู่ในกิเลสตัณหา และไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้วนั่นเองครับ และเรื่องนี้นั้นก็มีอยู่ครอบครัวหนึ่งครับ ที่อาศัยอยู่ที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ลูกสาวบ้านนี้นั้นก็ได้ออกไปทำธุระนอกบ้าน แต่พอกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็เป็นลมล้มฟุบลงไปเหมือนคนหมดสติแบบกระทันหันครับ ซึ่งพ่อแม่ญาติพี่น้องก็รีบเข้ามาประถมพยาบาลแบบโกลาหลเลยทีเดียว แต่ครั้นพอลูกสาวได้ฟื้นคืนสติขึ้นมากลับมีลักษณะท่าทางที่ผิดแผกไปจากเดิม ประดุจดังคนละคนกันเลยทีเดียวนะครับ แววตาขุ่นขวางน่ากลัว เวลาเอ่ยปากพูดออกมาน้ำเสียงนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นแหบห้าวประหนึ่งเป็นเสียงของผู้ชาย มีการเรียกเอาอาหารสดอาหารคาวมากินอย่างมูมมาม คล้ายกับว่าอดจากหิวโหยมาช้านานครับ และเมื่อพ่อแม่เห็นลูกสาวมีปฏิกิริยาผันแปรไปอย่างกระทันหันนั้น ก็รู้แน่แก่ใจนะครับว่าคงจะมีวิญญาณร้ายเข้ามาสิงสู่ จึงออกไปตระเวนหาหมอผู้ที่มีวิทยาคมที่ขลัง เพื่อมาขับไล่วิญญาณที่สิงสู่นี้ให้ออกไป